I get
โอ้โหดูหน้า น้องพี
you hug so much.
ค่ะ
The end. The baby, right?
Yeah.
นี่แต่ก็กินได้เลยนะ
นิโม
ให้มือเบิร์ด
อืม
อันนี้คืออะไร
snail หอย
เจ็บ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  มึงกระโดดใส่พ่อแบบนี้ไม่ได้นะลูก
The ocean.
I have you, I have you.
Nemo and the news spread across the sea.
น้องพีลงมา
น้องพีพอลูกเจ็บเจ็บลงลง
อ่านหนังสือ
With Nemo, he was trapped inside a tank with some others.
เฮ้ย
You love me or not?
Soon,
อัญญาฟังพ่อปะ
the news
ฟังพ่อฟังพ่ออ่าน
Bear,
ดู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 
pig,
พี่น้องพี่อาให้
duck, rabbit, cat,
อืม
deer,
ฮะ
Look at this.
and some little
อืม
horse, sheep is deer. Yeah. Yeah. จบไวมาก
อืมให้น้องดู
Kangaroo, koala.
ไหนอะให้น้อง Sea Life
He leaped away from the little girl who wanted to keep him. He jumped down
Antelope,
ฟังพี่เขาสิไปนั่ง
rhino,
ฟังพี่เขาไป
fox.
and drained and swam out to sea.
โอ้โหดูหน้าน้อง ไหนตัว ที่
Thank you so much.
ให้น้องดูด้วยสิ นี่ไงพี่เขาอ่านให้ฟังอ่ะฟังพี่เขาสิ
Tiger, monkey.
Monkey.
นิโมเจ็บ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 
ได้ไหมคะแม่โบดูสิแม่โบไม่เห็น
Must start with letter B.
ได้ไหม ตัวอะไร
บ๊ายบายค่ะวันนี้คืออะไร
ไหนหันมาดูสิหันมาดูสิหันมาให้นะโบ
กูพี่ล่ะ
เออ
จบแล้ว
เออใช่มันคืออะไร Breaker เหรอ Blade Badger Badger
นี่คืออะไร
ไหนขอดูหน่อยหันหน้ามาที่นี่โมอ่านแล้วนะโอเค
อันนี้ยังไม่อ่าน
โอเคอ่ะ
Frog เนื้อมันตามไป letter D
Lizard คืออะไรอ่ะมันเหมือน
นี่แล้ว
แล้วมีอันใหม่อีกไหมมีอันอื่นอีกไหม
ไม่มีแล้ว
นี่ไงมีตั้งหลายอันอ่ะให้น้องฟัง
มันเหมือนตุ๊กแกเลย
มันเหมือนเออใช่ไหมเหมือนกุ๊กแกกับ
Ladybug bee
Ladybird เหรอไหนดูสิขอนโบดูสิ Ladybird หรือเปล่าเมื่อกี้ แบบกิ้งก่ากิ้งก่าอะไรอย่างงี้ไหม
กิ้งก่า Spider butterfly Ladybee
อ๋อ Ladybug
dog bird
Hummingbird หรือเปล่าอ๋อ Ladybird
Ladybird bee
โอ้โหโอ้โหเต้น ไม่ฟังพ่อเหรอลูกอะอืม
The people are floating away to the water.
Well, yeah.
What's this?
Mouse หนู เนี่ยคือหนู
Nemo, they thought he was ill.
อัญญา
They didn't know he was a
อัญญา mouse รู้จักไหม mouse อะไอ้ว่า
But when Marlin and Dolly finally found
อุ้ย หรือว่าเป็น rat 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 หนูเหรอ
Mice. Mice แล้วเปล่า mice
he leaped away from the little girl who wanted to keep him.
ไม่รู้สิ มันเป็นmouse เนี่ยเหมือนกัน
Hey. As soon as Nemo got his chance,
อันนั้นคืออะไรหนอน
นอนจริงหรือเปล่า
ใช่หนอน ภาษาอังกฤษว่าอะไร
out to sea. Wow. Marlin and Dolly.
อะไร
Verb.
เออ worm
A wiggly wiggly verb.
He jumped down and drained and swam out.
อ่า worm อะไรอีก
Again. Oh, I finally found.
ฟัง
Gorilla.
อันนี้อ่านอันนี้น้องให้อ่านอันนี้อ่ะ
Keyboard. Red. Okay.
อัญญาไปนั่งฟังหนูสิดีๆ
อย่ามานั่งนี่
ไปไปไปอัญญาไปนั่งดีๆไป
Were back in the sea too. Nemo finally
ไปไหนคะ
มานั่งนี่
เออไปนั่งฟังพี่อ่านไอ้วามาหันหน้ามาทางนี้พี่อ่านอ่านยังอันนี้
อ่านแล้วยังไม่อ่านอะไรบ้าง
โอเคโอเคเนี่ยอ่านให้ฟังอันนี้
Dog.
เออ อืม
Clownfish. The end. Bear.
ดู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 ดิ
Pig.
พี่น้องพี่อาบให้
Dog. Goat. Chicken. Duck. Rabbit. Cat.
อืม
Deer.
อืมน้องฟังอยู่เห็นไหมเนี่ย
Dog.
นี่เห็นไหมน้องฟังอยู่
Horse.
โอ้
Dog. Horse. Sheep. Is
ฮะ
dog.
ไม่เห็นฟังเลย
Pig. Yeah. จบไวมาก
อืม คนนี้ไม่เห็นฟังเลย
Cow. Sheep.
Sea Life อ่ะเปิดให้น้องดูชัด
นี่นะคะ
เหรอพี่น้องพี่ร้องเพลงให้ฟังเหรอ อืม
Insect. I
ชัดๆด้วยสิ
crab. Penguin.
อืม
Dog.
เออเออเออตกลงพี่เขาร้องเพลงให้ฟังเหรอลูก
Dog. Yeah.
พี่น้องพี่ร้องเพลงให้
Octopus.
อืม
Starfish.
น้องอยากอ่านดู
อ่ะ zoo
อ่านดูไปยัง Lobster, jellyfish, shark, love insect.
โอเคโอเคโอเค อ่ะ insect
Bird.
Meanwhile,
It's for me to rescue her, right?
Marlin and Dolly.
อ่านไปแล้วใช่เหรอลูก อันนี้อ่านยัง
เนี่ยแล้ว
Why อ๋อ
Yeah. Marlin and Dolly Horse was trapped inside a tank with some of
เฮ้ย
เอ้ยมันดู
You love me or not? Soon,
อัญญาฟังพ่อปะ
they knew.
ฟังพ่อฟังพ่ออ่าน
Bear,
ดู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 
pig.
พี่น้องพี่อ่านให้
Duck, rabbit, cat,
อืม
deer.
ฮะ
Look at this.
And some
How
อืม
horse, sheep is deer. Yeah. Together. จบไวมาก
อืม ให้น้องดู
Kangaroo, koala.
ไหนอะให้น้อง Sea Life
He leaped away from the little girl who wanted to keep him. He jumped down
Antelope,
ฟังพี่เขาสิไปนั่ง
rhino,
ฟังพี่เขาไป
fox.
and drained and swam out to sea.
โอ้โหดูได้ลอง ไหนตัว อะไร
I eat so much.
ให้น้องดูด้วยสิ นี่ไงพี่เขาอ่านให้ฟังอ่ะฟังพี่เขาสิ
Tiger, monkey.
Monkey.
อันนี้โมโหเจ็บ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 
ได้ไหมคะแม่โบดูสิแม่โบไม่เห็น
Must start with letter B.
ได้ไหม อะไร
พี่บาคะวันนี้คืออะไร
ไหนหันมาดูสิหันมาดูสิหันมาให้นะโบ
กูพี่ล่ะ
เออ
จบแล้ว
เออใช่มันคืออะไร Breaker เหรอ Blade Badger Badger
นี่คืออะไร
ไหนขอดูหน่อยหันหน้ามาที่นี่โมอ่านแล้วเนาะโอเค
อันนี้ยังไม่อ่าน
โอเคอะ
Frog เนี่ยมันตามไป letter D
Lizard คืออะไรอ่ะมันเหมือน
นี่แล้ว
แล้วมีอันใหม่อีกไหมมีอันอื่นอีกไหม
ไม่มีแล้ว
นี่ไงมีตั้งหลายอันอ่ะให้น้องฟัง
มันเหมือนตุ๊กแกเลย
มันเหมือนเออใช่ไหมเหมือนกุ๊กแกกับ
Ladybug bee
Ladybird เหรอไหนดูสิขอนะโบดูสิ Ladybird หรือเปล่าเมื่อกี้ แบบกิ้งก่ากิ้งก่าอะไรอย่างงี้ไหม
กิ้งก่า spider butterfly ladybee
อ๋อ Ladybug
dog bird
Hummingbird หรือเปล่าอ๋อ Ladybird
ladybird bee
โอ้โหโอ้โหเต้น ไม่ฟังพ่อเหรอลูกอะอืม
The people are floating away to the water.
Well, yeah.
What's this?
Mouse หนู เนี่ยคือหนู
Nemo, they thought he was ill.
อัญญา
They didn't know he was a
อัญญา mouse รู้จักไหม mouse อะไอ้ว่า
But when Marlin and Dolly finally found
อุ้ย หรือว่าเป็น rat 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 หนูเหรอ
Mice. Mice แล้วเปล่า mice.
He leaped away from the little girl who wanted to keep him.
ไม่รู้สิ มันเป็นmouse เนี่ยเหมือนกัน
Hey. As soon as Nemo got his chance,
อันนั้นคืออะไรหนอน
นอนจริงหรือเปล่า
ใช่หนอน ภาษาอังกฤษว่าอะไร
out to sea. Wow. Marlin and Dolly
อะไร
Verb.
เออ worm
A wiggly wiggly verb.
He jumped down and drained and swam out.
อ่า worm อะไรอีก
Again. Oh, I finally found.
ฟัง
Gorilla.
อันนี้อ่านอันนี้น้องให้อ่านอันนี้อ่ะ
Keyboard. Where? Okay.
อัญญาไปนั่งฟังหนูสิดีๆ
ไอ้ยามันนั่งนี่
ไปไปไปอัญญาไปนั่งดีๆไป
We're back in the sea too. Nemo finally
ไปไหนคะ
มานั่งนี่
เออไปนั่งฟังพี่อ่านไอ้วามาหันหน้ามาทางนี้พี่อ่านอ่านยังอันนี้
อ่านแล้วเดี๋ยวพี่อ่านอะไรบ้าง
โอเคโอเคเนี่ยอ่านให้ฟังแล้วนี่
Dog.
เออ อืม
Clownfish. The end. Bear.
ดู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 
Pig.
พี่น้องพี่อาให้
Dog. Goat. Chicken. Duck. Rabbit. Cat.
อืม
Deer.
อืมน้องฟังอยู่เห็นไหมเนี่ย
Wow.
นี่เห็นไหมน้องฟังอยู่
Horse.
โอ้
Dog. Horse. Sheep. Is
ฮะไม่เห็นฟังเลย
dog. Pig. Yeah. จบไวมาก
คนนี้ไม่เห็นฟังเลย
Cow. Sheep.
Sea Life อ่ะเปิดให้น้องดูชัด
นี่นะคะ
เหรอพี่น้องพี่ร้องเพลงให้ฟังเหรอ
Insects. I
ชัดๆด้วยสิ
crab. Penguin.
อืม
Duck.
เออเออเออตกลงพี่เขาร้องเพลงให้ฟังเหรอลูก
Duck. Yeah.
พี่น้องพี่ร้องเพลงให้
Octopus.
อืม
Starfish.
น้องอยากอ่านดู
อ่ะ zoo
อ่านดูไปยัง Lobster, jellyfish, shark, love insect.
โอเคโอเคโอเคอ่ะ insect
Bird.
Meanwhile,
It's so we can rescue her, right?
Marlin and Dolly.
อ่านไปแล้วใช่เหรอลูก อันนี้อ่านยัง
นี่อ่านแล้ว
Why อ๋อ
Yeah. Marlin and Dolly complete.